สวัสดีครับผมก็เจอกันกับปูเป้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในสภาพก่อนเข้านอนนะครับผมก็หลังจากทา Cream หน้ามันๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็นึกถึงคำถามคำถามหนึ่งที่หลายๆคนถามกันมาเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็สงสัยกันนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ Day Cream แล้วก็ Night Cream ถูกต้องครับวันนี้จะเป็นวิดีโอ FAQ หรือ Frequently Asked Question อีกแล้วนะครับ สงสัยกันใช่ไหมว่า Day Cream กับ Night Cream จำเป็นหรือเปล่า ต้องใช้แยกกันจริงๆไหม เอา Day Cream มาทากลางคืนได้หรือเปล่า หรือเอา Night Cream มาทากลางวันได้ไหมนะครับ คำถาม ตอบง่ายๆมากเลย ความรู้พื้นฐานที่ทุกคนควรจะรู้นะครับ ก็คือว่า Cream มันบอกเวลาที่เราทาไม่ได้หรอก ถามว่าเอา เดย์ครีมมาทาตอนกลางคืนเนี้ย Cream มันรู้ไหมว่าเฮ้ยแกทาผิดเวลาแล้วนะ ฉันจะไม่แสดงประสิทธิภาพอะไรหรือฉันจะทำให้ผิวของแกบึ้มโบ้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย มันบอกไม่ได้หรอกครับ แล้ว Cream ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าไอ้ Cream ที่เราผิวของเราอ่ะก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่า Cream ที่เราทาลงไปอ่ะมันเอาให้ใช้กลางวันหรือกลางคืนนะครับผม ดังนั้นนี่คือ fact พื้นฐานนะครับ ที่คุณควรจะเข้าใจเอาไว้ แล้วถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเป็น ไนท์ครีม เอาเป็น เดย์ครีมนะครับ ปูเป้จะยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเป็น เดย์ครีม ได้ก็ต่อเมื่อมันต้องมี SPF นะครับผมหรือมีสารปกป้องผิวจากรังสี UV ผสมมาด้วยเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดเป็น เดย์ครีม แล้วมันไม่มีสารกรองรังสี UV อ่ะ แล้วมันจะเป็น เดย์ครีม ทำแปะอะไรใช่ไหมครับผม มันก็แล้วมันจะต่างอะไรกับ ไนท์ครีม จริงปะ ใช่ไหมดังนั้นนะครับ เดย์ครีม เนี่ยควรจะมีค่า SPF ให้เราอย่างต่ำ15 นะครับ กรองรังสี UV ได้ครบทั้ง A ทั้ง B นะครับผม ถ้า 25 หรือ 30 ก็อาจจะใช้แทนกันแดดไปได้เลยสำหรับคนที่ไม่ได้ออกแดดเยอะๆนะครับ อันนั้นก็โอเคถือว่าเป็น เดย์ครีม ที่ใช้ได้ แล้วถามว่าเอา เดย์ครีม ที่มี SPF เหล่านี้มาทากลางคืนได้ไหม มันก็ไม่ตายหรอกครับก็ไม่ได้ก่อผลเสียอะไรถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเราใช้ได้แล้วไม่ได้มีอาการแพ้นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์กับเราเท่าไหร่ อันดับแรกเลยนะครับ กลางคืนไม่มีแดดไง คือพระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นตอนกลางคืน ในประเทศไทยนะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ขั้วโลกหรืออะไรประมาณนี้อาจจะมีแบบว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนประมาณนั้นโอเค อาจจะต้องทากันแดดกลางคืนหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะครับ เอาเป็นว่าในไทยเนี่ยหรือในเอเชียเนี่ยกลางคืนนะครับไม่มีแดดอยู่แล้ว เราก็ SPF ที่ใส่มามันก็จะไม่มีประโยชน์แล้วหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วในสูตรของเครื่องสำอางเนี่ยการที่จะทำใน 100% ของมันเนี่ยนะครับ การที่จะมีค่า SPF เราก็ต้องใส่สารกันแดดลงไปในปริมาณที่ก็ ไม่น้อยทีเดียวนะ มันก็จะไปเบียดบังพื้นที่อะครับ ของส่วนผสมที่มันจะมีประโยชน์อย่างอื่นอย่างพวก antioxidant วิตามินมันก็จะใส่ลงไปได้ไม่เยอะมากใช่ไหมครับ เพราะมันต้องบริจาคพื้นที่ที่จำเป็นของมันเนี่ยในการที่จะให้กับสารกันแดดเพื่อให้มันมีค่า SPF ขึ้นมา ดังนั้นนะครับ คือทาได้ไม่เป็นอะไร แต่มันก็จะไม่ได้ให้อะไรมากเท่าไหร่ คือส่วนใหญ่ก็จะให้แค่ความชุ่มชื้นเคลือบผิวเอาไว้ การบำรุงมันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ เพราะมันต้องเสียพื้นที่ให้กับสารกันแดด โอเคนะครับผม ส่วน Night Cream เอามาทากลางวันได้ไหม ได้ ไม่เป็นอะไรหรอก แค่ทากันแดดเพิ่มเข้าไปเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นถ้าเกิด Moisturizer ที่คุณใช้นะครับ ไม่มี SPF นะครับ แล้วมี texture ที่เหมาะกับผิวเนี่ย จะทาทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมกันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม หรือถ้าเกิดส่วนผสมดีมาก อ่อนโยนมาก คุณจะทาทั้งหน้า ทาทั้งรอบดวงตา ไม่ต้องซื้อ eye cream แยก ก็สามารถที่จะทำได้อีกเช่นกัน ก็กลางวันก็แค่ทากันแดดเพิ่มเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ มีอะไรอีก คิดว่าไม่มีแล้วเนาะ น่าจะตอบคำถามได้ครบถ้วนแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Day Cream กับ Night Cream มันเป็นเรื่องของการตลาดอย่างหนึ่งนะครับ อ๋อ อีกหัวข้อหนึ่ง มีข้อยกเว้นบางอย่างจริงๆครับ ว่าผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยอาจจะออกแบบมาเฉพาะกลางคืนจริงๆเท่านั้นนะ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่สาร active ingredient นะครับ หรือสารบำรุงที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวกับเรื่องของแสงนะครับ กับแสง UV เป็นพิเศษ อย่างเช่นพวกเรตินอล พวกอะไรที่เป็นวิตามิน A อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาใช้กลางคืนก็จะมีประโยชน์มากกว่า แต่ถามว่าใช้กลางวันได้ไหม ก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดโดนแดดหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะ break down มันอาจจะเสื่อมสลายไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ ใช้ตอนกลางคืนก็จะมีประสิทธิภาพที่สุดอยู่ดี แต่ก็ใช้กลางวันก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร อีกเรื่องนึงที่อาจจะต้องระวังเอาไว้สำหรับคนที่มีผิว sensitive นะครับ ก็คือ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นกรดในตอนกลางวันนะครับ อย่างเช่นพวกวิตามินซีในรูปแบบของ L-ascorbic acid ที่เป็นกรด พวกกรด AHA นะครับ Alpha Hydroxy Acid กรด BHA Salicylic Acid นะครับ อะไรที่เป็นกรดนะครับ บางทีเวลาเราทาไปจะรู้สึกร้อนๆ อุ่นๆ ยิบๆบนผิวใช่ไหม ทากลางคืนอากาศมันค่อนข้างเย็นนี่ครับ อาจจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดสมมติทากลางวันแล้วรู้สึกยิบๆร้อนๆ แล้วออกไปโดนแดดเนี่ย อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายผิวเท่าไหร่ อาจจะระคายเคืองมากกว่าเดิมนะครับ เป็นไปได้ปูเป้ก็จะแนะนำให้ใช้พวกอะไรที่เป็นกรดๆอะไรพวกนี้ก็ทากลางคืนก็ดีเหมือนกัน แต่กลางวันก็ใช้ได้นะครับ แล้วแต่สภาพผิว ผิวแต่ละคนเนี่ยมันทนได้ไม่เท่ากันนะครับ บางคนโอ้โหใช้ไม่เป็นไรหรอก กลางวันกลางคืนใช้ไปเลย บางคนอาจจะใช้ได้แค่วันละครั้งเฉพาะตอนกลางคืน บางคนอาจจะต้องวันเว้นวันหรือวันเว้น2วัน ก็ต้องปรับกันให้ดีละกันนะครับ สำหรับหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ Day Cream แล้วก็ Night Cream วันนี้คงจะต้องขอจบเท่านี้ละกัน มีคำถามอะไรที่น่าสนใจนะครับ ปูเป้ก็จะเอามาทำเป็นวิดีโอ FAQ ให้ชมกันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับไม่ค่อยมีมุกเท่าไหร่เพราะจะไปนอนแล้วง่วงมากนะครับผม ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายนะครับ